ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวยรอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาเจอกับวิทยาการคำนวณชวนคิดนะครับวันนี้ คุณครูจะมีอะไรให้พวกเราเรียนรู้ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เป็นเรื่อง การแสดงอัลกอริทึม ด้วยการเขียนบอกเล่านะครับนักเรียนเป็นยังไงเอ่ย แสดงอัลกอริทึมอัลกอริทึมเพื่อการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับเราจะแสดงยังไงนะครับวันนี้มีวิธีการเขียนแบบ บอกเล่านะครับแสดงการ บอกเล่านะครับ เขียนเป็นข้อความนั่นเองนะครับอ่า เด็กๆไปบ้านเพื่อนถูกหรือไม่ ถ้าเพื่อนบอกทางไปบ้าน ของเพื่อนเนี่ยนะครับแล้วจะมีวิธีอื่นที่เรา ไม่หลงทางบ้างไหม นะครับ สมมุติว่าเพื่อนบอกว่า จะมาบ้านเพื่อนให้ เลี้ยวซ้ายหนึ่งครั้ง ตรงไปร้อยเมตรเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยนะครับประมาณแบบว่าคือทิศทางการเดินทางอย่างเงี้ยนะครับก็บอกเส้นทางไป แต่เราจะมีวิธีการยังไงเพื่อที่จะทำให้เราไม่หลงทางนะครับไปดูกันเลยครับ อ่าเด็กๆมาลองเขียนอัลกอริทึมนะครับ ด้วยการเขียนข้อความ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้านะครับ บอกการเดินทางจาก บ้านมาโรงเรียนครับ ข้อที่หนึ่งเดินทางออกจากบ้าน เดินทางออกจากบ้านหนึ่ง เลี้ยวซ้าย หนึ่งครั้ง ตรงไป อ่าเลี้ยวซ้ายหนึ่งครั้งและตรงไปร้อยเมตรสองเลี้ยวขวาหนึ่งครั้งตรงไป ห้าร้อยเมตรสามเลี้ยวซ้ายหนึ่งครั้งตรงไปร้อยเมตรถึงโรงเรียนประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขียนเป็นข้อความเป็นข้อนะครับการบอกเล่านั่นเองนะครับ ต่อไปการแสดงตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ การแสดงตัวอย่างอัลกอริทึมด้วยวิธีการบอกเล่านั่นเองนะครับ เช่นการปลูกต้นไม้ หนึ่ง ขุดหลุม สอง ใส่ปุ๋ย สาม รดน้ำต้นไม้ สี่ กลบดิน ห้า อ่ะ ขออภัยครับ สาม นำต้นไม้ลงหลุม สี่ กลบดิน ห้า ปักหลักยึดต้นไม้ หก รดน้ำ เห็นไหมครับ แบบนี้ ก็จะเป็น ขั้นตอนการเขียนอัลกอริทึมด้วยวิธีการบอกเล่านั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ นักเรียนลองเขียนนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้า ลองดูนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะครับ การเขียนอัลกอริทึมด้วยวิธีการบอกเล่านั่นเองง่ายมากนะครับนักเรียน สำหรับนักเรียน ลองดูนะครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับวิทยาการคำนวณชวนคิดสวัสดีครับ